ขออนุโมทนาบุญที่โยมอาจารย์ทั้งสองท่านให้ความอนุเคราะห์และความเมตตากับพระนิสิตรัฐศาสนศาสตร์ปี 4 ที่เป็นตัวแทนอีกทั้งหกท่านในที่นี้ มีท่านสายัณเป็นต้น ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้โยมอาจารย์ทั้งสองท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็ขอให้หน้าที่เจริญงอกงามตลอดไป หลังจากนี้ต่อไปท่านสายัณจะให้พรเป็นภาษาบาลี เจริญ
ครับ Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito
Pavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo
sukhī dīghāyuko
bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.